แข่งขึ้นมาใหม่แล้วก็
ดีค่ะอันนี้ test สินค้าให้คุณเดฟนะคะ
ถอนข้าวมา ข้าวเขาไงนอกข้าวนอกมืออะไรเงี้ย
สั่งที่ไหน
RX 580 นะคะ GIGABYTE
เดี๋ยวให้ปุ๊บเอาเลย
อันนี้ที่พัดลมไม่หมุนคือมีระบบ fan stop นะคะ อันนี้คือ RGB ก็ไฟติดครบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ช่วงเพจก็ไม่บิ่นนะคะ ปกติทุกอย่างค่ะ ไม่บิ่นไม่งอค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ SN นี้นะคะ นี่ SN นี้ค่ะ
นี่นะเจน
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำการ test Full mark นะคะ ที่พัดลมไม่หมุนเพราะว่าความร้อนยังไม่ถึงนะคะ
เจนแม่
นี่ค่ะทำการ test Full mark
นี่มาดู ของเดือน7ได้เท่านี้นะ เพราะตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่21มา250วันนี้พี่คิดให้ตั้งแต่วันที่1ถึง
นี่ค่ะ พอความร้อนเขาถึงนะคะเขาก็จะหมุนนะคะ
ว่า วันนี้นะ เป็นยอดเท่านี้
พัดลมเนี่ยหมุนสองข้างนะคะ
เป็นยอด เป็น นี่ค่าเดือนที่แล้ว
ไม่มีเสียงนะคะ ไม่มีเสียงดัง
พรุ่งนี้พี่คิดเป็นเดือนใหม่
หมุนปกติไม่ฝืดนะคะ
ยอด นี่ถึงให้แม่แทนให้พี่คิดให้
ใช้งานได้ปกติค่ะอันนี้ผลการ test Full mark ค่ะ
ถ้าทำงาน
ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่61 องศานะคะ ค่ะในความวิ่งอยู่นี่ นี่ค่ะ ภาพไม่กระตุกไปค่ะ ภาพไม่ลายนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าเราจะย้ายได้ไหมพี่หมายถึงว่าจะย้ายจากนี่ไป
นี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนความร้อนวัดได้อยู่ที่ 66 องศานะคะนี่
เจนยอดนี้หักออกจากนี้
ใช้งานได้ปกติค่ะ